องค์พระผู้เป็นเจ้า ของข้า ทรงเมตตา ประทานรักยิ่งใหญ่ เปลี่ยนแปลงชีวิตข้า หลุดพ้นจากความอับอายไถ่ข้าให้รอดได้สู่จุดหมาย อ่ะอย่างนี้ครับ
เอออีตรงนี้จังหวะไม่เป็นเนาะ
ไถ่ข้าให้รอดได้ไถ่ข้าให้รอดได้สู่จุดหมายแห่งชีวิต
ไถ่ข้าให้รอดได้สู่จุดหมายแห่งชีวิต
ไปเลยครับ พระผู้เป็นเจ้า สู่จุดหมายแห่งชีวิต พระผู้เป็นเจ้า ของข้า ดังศิลา ข้ายืนมั่นคง เป็นความหวังความรอดเดียวนับต่อจากนี้ไป ข้ามั่นใจนับต่อจากนี้ไป ข้าเนี่ยจะไปงั้น เป็นความหวังความรอดเดียวนับต่อจากนี้ไปสามสี่ข้ามั่นใจ
อ๋อต้องนับสามสี่ไว้ในใจก่อนนะอ่าโอเค
เป็นความหวัง
ความรอดเดียวนับต่อจากนี้ไป ข้ามั่นใจ
นับต่อจากนี้ไป ตามข้ามั่นใจ นับจากนับต่อจากนี้ไป ไม่จังหวะหนึ่งข้ามั่นใจครับ
นับต่อจากนับต่อจากนี้
นี้ นับต่อจากนี้ไป
นับต่อจากนี้ไป ข้ามั่นใจ
อย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยข้ามั่นใจ
โอเค
ในความรักเธอครับเป็นความ
หวังความรอดเดียวนับต่อจากนี้ไป ข้ามั่นใจ ในความรักเธอ ประมาณนี้
คิดว่าถ้ามีของพระองค์มันจะเพาะมันจะมันจะมันอย่างนี้เพาะเลยแล้ว
ในความรักแท้ของ ของพระองค์เย้เอาไหมไหม
ดีกว่าไหมครับ
ดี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 
จะเป็น เป็นความหวังความรอดเดียวนับต่อจากนี้ไป
ข้ามั่นใจ
นิดนึงครับเป็นความหวังความรอดเดียวนับต่อจากนี้ไป ข้ามั่นหายใจครับต่อจากนี้ไป ข้ามั่นใจ ในความรักแท้ ของพระองค์
เนอะ เย่